กลอยไตอักเสบหมายถึงการติดเชื้อแบคทีเรียที่เกิดขึ้นในบริเวณกลวยไตแบ่งเป็นกลวยไตอักเสบชนิดเฉียบพลันซึ่งมีอาการแสดงชัดเจนและนับว่าเป็นอาการที่ค่อนข้างรุนแรงแต่เมื่อได้รับการรักษาจะหายได้ภายใน2-3ถึงสสัปดาห์และกลวยไตอักเสบชนิดเรื้อรังที่ไม่มีอาการแสดงชัดเจนแต่จะเป็นเป็นหายหาย,หายเรื้อรังซึ่งมักเกิดจากการรักษาหรือควบคุมสาเหตุของโรคไม่ได้ผู้ป่วย มาเป็นโรคโดยไม่รู้ตัวจึงไม่ได้รับการรักษาเมื่อปล่อยไว้นานๆเข้าจะกลายเป็นภาวะไตาวายเรื้อรังได้ค่ิฉันสุจิตราทองจันทร์ค่ะเป็นเจ้าของบนรนาตีลกทุ่งแล้วก็นักจัดรายการวิทยุค่ะอดีตเคยป่วยเป็นกลวยไตยอักเสบค่ะด้วยงานของเรานะคะกลางวันเนี่ยนั่งจัดรายการอยู่ ใช้เวลานานหลายชั่วโมงค่ะและกลางคืนก็ต้องไปกุมูตรีลุกทุ่งนะคะก็ไม่มีเวลาที่จะดูแลตัวเองเข้าห้องน้ําน้อยนะคะกั้นปัสสาวะก็เลยทําให้กลววไตอักเสบเวลาจะเป็นนะคะอยู่ดีๆก็จะเป็นไข้หนาวสั่นค่ะหนาวลึกเข้าไปถึงในกระดูกเลยะค่ะวันนั้นวันที่รู้ว่าตัวเองป่วยเป็นกลววไตอักเสบจริงๆเนี่ยก็คือขับรถไปที่จังหวัดอุบลราชธา,านีนะคะขับจากชายัยภูมิไปก็คือใช้เวลาเดินทางนาน ไปถึงเนี่ยลงจากรถไม่ได้เลยค่ะปวดมากเราต้องรีบส่งโรงพยาบาลโดยด่วนเลยนะคะก็คือต้องฉีดยาระรับปวดถึงจะอยู่ได้คุณหมอให้การรักษาโดยการให้ยาฆ่าเชือ้อให้ยาปฏิชีวนะนะคะต้องนอนที่โรงพยาบาลเนี่ยทั้งละเจ็ดขืนจะอาการที่เราเวลาป่วยเนี่ยก็คือมันจะทรมานมากค่ะเพราะมีไข้สูงแล้วก็ไม่มีแรงมีความรู้สึกเหมือนเราจะขาดใจน,นะคะเพราะแรงไม่มีเลยเพราะว่าเออมันหนาวแล้วแบบ ยังไงอ่ะคือมันลุกไม่ได้แม้แต่จะเข้าห้องน้ําหรือจะปรยุงตัวเองด้วยขึ้นจักรเตียงเนี่ยก็จะทรมานมากนะคะก็คือแต่ก็เป็นอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาตลอดเวลาระยะเวลา3ปีอที่รักษาที่โรงพยาบาลของรัฐนะคะเมื่อมีอาการเนี่ยเราก็จะไปให้ยาปฏิชีวนะแต่ให้กลับมาแล้วเนี่ยอยู่ยังไม่ถึงเดือนก็จะเป็นอีกะคะ่ะเป็นอยู่ไปบ่อ,อยยังไงก็ไม่หายก็คือคุณหมอรักษาตามอาการจนกระทั่งได้มาทานผลิตภัณฑ์สีม่วงสีชมพูสีเขียวแล้วก็สีน้ำตาล หลังจากที่ทานมันหายตอนไหนไม่สามารถบอกได้ตั้งแต่ปี2558ก็คือเดือนสิงหาคมเนี่ยก็ไม่เคยมีอาการที่ที่เล่ามาทั้งหมดเลยอะค่ะก็หายเป็นปกติก็เลยมีความเชื่อมั่นมากๆว่าน่าจะหายจากการอาการกลุยไตยอักเสบแล้วค่ะเพราะว่าณปัจจุบันนี้ก็ไม่มีอาการตัวนั้นเกิดขึ้นมาอีกเลยค่ะแล้วสิ่งที่ได้ตามมาก็คือทําให้ตัวเองเนี่ยดูมีผิวพรรณดู เป่งปังขึ้นนะคะดูสดใสขึ้นควรที่จะดูแลสุขภาพร่างกายป้องกันก่อนที่จะเกิดโรคนะคะ